ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ Road to 20,000 sub แล้วนะครับ ฝากด้วยนะครับ
สวัสดีครับนิวรถมารีวิวนะครับ คันนี้เป็น Toyota Fortuner 2.5G นะครับ จดทะเบียนปี 2011 นะครับ ทับ 10 นะครับ คันนี้เป็นรถเจ้าของมือแรกออกป้ายแดงนะครับ สีบรอนซ์เงินเดิมจากโรงงานนะครับ มาเรามาดูรอบๆรถก่อนแล้วกัน รถน็อตเดิมทั้งคันนะครับ รถสวยมากครับ สติ๊กเกอร์นะครับ ตัวนูน Toyota Fortuner K Motor G ครบหมดเลยนะฮะ สีบรอนซ์เงินนะครับ ยอดนิยมนะครับ สีกลางๆนะฮะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะฮะ อุปกรณ์ตั้งแต่ป้ายแดงอยู่ครบหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ มีให้ 3 ดอกนะ กุญแจเป็นรีโมท 2 ดอกธรรมดา 1 ดอกนะครับ สัญลักษณ์ VN Turbo นะครับ กระจังหน้าเดิมจากโรงงานครับ ตัวนี้เป็นตัวหน้ายักษ์แล้วนะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะ มาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ กระจังหน้าเดิมจากโรงงานนะครับ มีโครเมียมครบหมดนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์คู่หน้านะครับ เป็นตัวหน้ายักษ์แล้ว ไฟตัดหมอกครบหมดนะฮะ คิ้วล้อนะครับ Fortuner จะมีคิ้วล้อแบบนี้นะครับ เดิมๆ สติ๊กเกอร์ตัวนูน D4D นะครับ กระจกมองข้างเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ กันสาดครบหมดทั้ง 4 บานเลยนะฮะ รถสวยมากนะครับ แม็กนะครับ แม็กเป็นแม็กเดิมนะครับ ตั้งแต่ป้ายแดงครับ คันนี้เป็นแม็กขอบ 17 นะฮะ ยาง 265 65 R17 นะครับ ยางอะไหล่ครบหมดนะครับ คันนี้ได้โช้คแต่งด้วยนะครับ ปรับแข็งอ่อนได้นะฮะ ขับขี่ค่อนข้างจะทรงตัวได้ค่อนข้างจะดีเลยนะฮะ คิ้วนะครับ คิ้วโครเมียมตั้งแต่ป้ายแดงอยู่ครบหมดนะครับ คันนี้เป็น G เกียร์ธรรมดานะฮะ ช่วงล่างเดิมๆ ขับดีมากครับ เครื่อง Toyota ทนหายห่วงแน่นอนนะฮะ มาเรามาดูในส่วนของภายในกันอ๋อก่อนเข้าภายในครับ บันไดนะครับ บันไดเดิมๆจากโรงงานครับ ครบหมดทั้งซ้ายและขวานะฮะ แผงประตูเดิมจากโรงงานนะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกครบหมดนะฮะ กระจกปรับไฟฟ้านะครับ พับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีตัวปรับแสงเลื่อนไหมนะครับ กุญแจอิมโมนะครับ กันขโมยครบหมดเลยนะฮะ ภายใน คันนี้เจ้าของเก่านะครับ หุ้มเบาะหนังตั้งแต่ป้ายแดงนะครับซึ่งสภาพเบาะ เต็ม10ให้9เลยนะไม่ค่อยมีริ้วรอยเลยนะครับ รถใหม่มากๆนะครับ แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะเห็นไหมฮะ รถขออภัยนะครับแสงจะน้อยไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวดูกันเร็วๆเลยแล้วกันน็อตแก้มนะครับ ทางด้านขวานะครับเดิมหมดนะฮะรถน็อตเดิมหมดนะครับ น็อตประตูไม่เคยไขสักตัวนะฮะ นะครับสัญลักษณ์โตโยต้านะครับ อันนี้น็อตประตูหลังขวานะ แผงประตูทางด้านขวาครับขวาหลังนะฮะเดิมๆนะครับ เบาะแถวที่2นะครับสภาพเต็ม10ให้10นะฮะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ รถสวยมากนะครับคันนี้เป็นแอร์ลาวนะครับเป็นตัว Minor Change จะเป็นแอร์ลาวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในแถวที่3กันด้วยนะครับ มา ประตูหน้าซ้ายนะครับ แผงประตูเดิมจากโรงงานนะครับ 2.5 ตัว G จะเป็นกำมะหยี่แบบนี้นะครับ น็อตแก้ม เดิมๆไม่เคยไขนะฮะ น็อตแก้มเดิมๆเลย ภายใน สวยครับ แทบจะไม่มีริ้วรอยอย่างที่ผมแจ้งนะฮะ พรมกระดุมทั้งคันนะครับครบหมดนะฮะ รถค่อนข้างจะสวยเดิมเลยนะฮะ สวยมากๆนะครับ สะอาดนะครับ ประตูท้ายแถวที่2นะครับแผงประตูเดิมจากโรงงานนะฮะ ภายใน เห็นไหมครับสภาพเบาะ ทำไมเต็ม10ถึงให้10นะครับแทบจะไม่มีคนนั่งเลย สภาพดีมากๆนะฮะ น็อตประตูนะครับเดิมไม่เคยไขสักตัวนะฮะ เห็นไหมครับ เดิมหมดเลยนะครับไม่เคยไขสักตัวนึงนะฮะ การพับเบาะแถวที่2นะครับหลายท่านทราบนะครับว่าพับยังไงแต่ว่าเราจะมาสาธิตให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เห็นสลักตัวนี้ไหมครับเราดันไปทางด้านหลังนะครับ1ครั้ง พนักพิงจะพับลงมาแบบนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับเราจะเห็นสลักทางด้านใต้เบาะนะครับเรายกแบบนี้เดินมาข้างหน้านะครับ เบาะจะยกขึ้นแบบนี้เราก็สามารถเดินเข้าไปในเบาะแถวที่3ได้เลยนะครับแต่อันนี้เบาะแถวที่3ผม พับ ไว้ด้านบนก่อนนะ ลักษณะการพับเบาะแขวนเบาะจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเราแขวนไว้นะ เราก็จะได้พื้นที่โดยสารกว้างขนาดนี้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่ามีแอร์แถวที่3นะครับ ตัวนี้ความพิเศษของความแตกต่างของรุ่นแรกก็คือแอร์ครับ จะเป็นแอร์ราวหมดแล้วนะครับแอร์อยู่ด้านบนนะครับสะดวกสบายมีที่ปรับอยู่ตรงแถวที่2นะฮะ เดี๋ยว เอาเบาะลงมาให้ดู เมื่อเราถอดสลักแล้วนะครับเราก็ปล่อยลงมาได้เลยแบบนี้ นะครับ แล้วก็ยกปีกเบาะขึ้นมา ซึ่งเมื่อเราตั้งเบาะนะครับลักษณะการนั่งก็จะเป็นประมาณนี้สเปซในห้องโดยสารนะครับแถว3นะครับ ถ้าเราปรับเบาะนะครับแถว2ขึ้นมา1ล็อก จะเหลือประมาณนี้ เบาะแถวที่3นะครับสภาพสวยเดิมนะครับ ไม่มีริ้วรอยใดๆนะฮะ อย่างที่แจ้งนะครับพรมกระดุมทั้งคันนะครับ อุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ เปิดออกมาเลยนะครับจะเห็น เครื่องมือแม่แรงนะครับ ครบหมดยังอะไรอยู่ทางด้านใต้ของท้ายรถนะครับ น็อตฝากระโปรงท้ายนะครับเดิม ไม่เคยไขสักตัวนะฮะเห็นไหมฮะ น็อตเดิมหมด เม็ดอาร์ครางน้ำนะครับ ครบเดิม เห็นไหมครับ เม็ดอาร์ครางน้ำเดิมหมดนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คเดิมๆหมดนะครับ มา เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องนะครับของ 2.5 Fortuner ตัวนี้นะครับ อ๋อ ภาษี 67 นะครับต่อเรียบร้อยแล้ว ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ ของ 2.5 VN นะฮะมาไล่กันเลย คานเดิมนะครับน็อตไม่เคยไขนะครับ LR อยู่ครบหมดนะครับน็อตแก้ม ไม่เคยไขสักตัวนะฮะ เห็น R ไหมครับนี่ตรงนี้นะฮะ น็อตฝาไม่เคยไขนะครับเดิมๆตั้งแต่ป้ายแดงครับฝากระโปรงแท้ โตโยต้านะฮะ ตะเข็บเดิมหมดนะครับสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบหมดนะครับ L นะครับ left นะครับ น็อต เดิมไม่เคยไขนะครับ เห็นไหมฮะ เห็น L ไหมครับ อยู่ในซอกนะครับ แล้วก็ ตัวน็อตฝากระโปรงนะครับ เดิมๆตั้งแต่ป้ายแดงครับ เพจนะครับ อย่างที่แจ้งนะครับว่าคันนี้จดทะเบียนปี 2011 นะครับ เพจ November นะครับ ปลายปี 2010 นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันนะฮะ เครื่องเงียบเดินเรียบมากๆนะครับ ดูรายละเอียดห้องเครื่องก่อนนะครับ เบรก ABS นะฮะ ห้องเครื่องแห้งๆเดิมๆแบบนี้เลยนะฮะ ซอกซุ้มเดิมทั้งคันนะครับ ฟังเสียงเครื่องกัน เดี๋ยวผมชักไอที่ไม้วัดน้ำมันเครื่องให้ชมนะครับ ว่ามีไอหรือเปล่า รถไม่มีไอเลยนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจ Toyota Fortuner 2.5G VN Turbo นะครับ ปี 2011/2010 นะครับ คันนี้นะครับสามารถเข้ามาดูเข้ามาชมได้ที่ร้านประมวลออโต้ทับสแกนะครับ อยู่ติดถนนเพชรเกษมครับ ก่อนถึงอบต.ทับสแก 200 เมตรเท่านั้นนะครับ หรือค้นหาใน Google นะครับ พิมพ์ประมวลออโต้นะครับ แล้วกดนำทางมาได้เลยครับอ๋ออย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามในเพจ Facebook ประมวลออโต้ด้วยนะครับผมและท่านใดนะครับที่ยังไม่ Subscribe นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้ว พบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ